ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดวงชะตาในเดือนมกราคม 2567 เดือนแรกของปีมังกรทองนะครับ ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้ชัดๆตรงนี้ว่า เดือนนี้นะครับเดือนแรกของปีนั้นจะเป็นเดือนที่คุณหาเงินหาทองได้ดีทีเดียว นะดาวเจ้าเรือนลัคนาของคุณไปสัมพันธ์อยู่กับดาวเจ้าเรือนการเงินและก็ดาวเจ้าเรือนลาภ แต่ ดาวไปอยู่ในเรือนอริ หาเงินได้เยอะแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายและต้องระวังเรื่องสุขภาพหรือใช้เงินไปกับสุขภาพของตัวเอง นี่คือชาวลัคนาราศีสิงห์ แต่อย่างไรก็ตามดูจากรอบวงโคจรของดวงดาวแล้ว นะครับดาว พฤหัสดาวเกต ดาวศุกร์และดาวอังคารต่างก็ตรีโกณร่วมธาตุไฟกับลัคนาราศีสิงห์ ชะตาคุณก็ยังมีความเข้มแข็งของดวงชะตาอยู่นั่นเอง 1-5 นะฮะ 1-5 มกราคม 2567 คุณจะมีความรู้สึกเบิกบานแช่มชื่นขึ้นกว่าช่วงกลางๆ เดือนและไปปลายเดือนธันวาปีที่ผ่านมารู้สึกแช่มชื่นขึ้นนะ 6-10 นะครับช่วงนี้ก็แฮปปี้สบายใจขึ้น 11 ถึง 15 งานเพียบ สิ่งที่ต้องรับผิดชอบ มากมายไปหมด เยอะไปหมดต้องจัดการหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน 16 ถึง 20 นะครับงานมีความสำเร็จดีแม้ว่างานจะเยอะตามที่ซินแสหมิงบอกแม้ว่าจะต้องแก้ปัญหาหลายอย่าง แต่ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีลำหักลำโค่นที่ดีแล้วก็ไม่กลัวงานหนัก เป็นคนชอบจัดการเป็นคนชอบแก้ปัญหาอยู่แล้วและผมก็เชื่อว่าในช่วงจังหวะตรงนั้น จะผ่านไปได้ด้วยดี 21 จนถึง 25 มกราคมช่วงนั้นการเงินจะดีมาก ย้ำนะครับ 21 ถึง 25 มกราคมการเงินการทองจะดีมาก มีเงินเข้ามาหลายทางแฮปปี้ในเรื่องการเงิน ติดต่อธุระปะปังธุรกิจใดๆจะได้รับความสำเร็จดี เป็นช่วงจังหวะที่ชะตามีความก้าวหน้าดีอย่างมากนะครับ 26 ถึง 30 นะ happy สบายใจขึ้น มีความปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้น แต่อย่างที่ผมบอกนั่นแหละเดือนนี้หาเงินหาทองได้ดีแต่ว่าหมดตังไปกับเรื่องสุขภาพตัวเองหรือการแก้ปัญหาอะไรหลายๆอย่าง นะเนี่ยคือชาวลัคนาราศีสิงห์ตามที่ซินแสหมิงพยากรณ์ให้ฟังเลยนะครับ อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงชะตาของคุณนั้นได้รับ นะครับเกณฑ์พิเศษจากดาวพฤหัส ที่อยู่ในเรือนที่ 9 อยู่กับดาวเกตเป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากตามหลักของโหราศาสตร์ มันเป็นดาวที่ส่งผลดีในเรื่องของต่างประเทศและทางไกลเมื่อดาวสองดวงนี้อยู่ในเรือนที่ 9 การติดต่อธุรกิจปะปังใดๆที่เกี่ยวกับต่างประเทศที่เกี่ยวกับทางไกลมักจะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ งานหรือธุรกิจใดที่คุณดีลกับต่างชาติมีลูกค้าต่างประเทศหรือกำลังจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก จะค้าขายออนไลน์จะเป็นคุณพ่อค้าคุณแม่ค้าออนไลน์สินค้าของคุณจะติดตลาดได้ง่ายมากและนี่คือสิ่งที่คุณควรจะทำ นะครับชาวลัคนาราศี สิงห์ อย่ากันนั้นเลยนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้นะครับ ดาวศุกร์และดาวอังคารไปโคจรตีโกนร่วมธาตุ ไฟกับชาวลัคนาราศีสิงห์ เป็นอะไรที่ดาวศุกร์นั้นไปได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรดาวศุกร์นั้นมาจากเรือนการงานเรือนการงานได้มหาจักรอยู่กับดาวอังคารคู่มิตรแล้วก็ตรีโกณร่วมธาตุไฟกับลัคนาราศีสิงห์ไม่แน่เดือนนี้คุณอาจจะมีโชคดีเกี่ยวกับธุรกิจที่2งานที่2ก็ได้ ธุรกิจที่2งานที่2ที่คุณคิดไว้หรือกำลังคิดกำลังแผนใหม่ๆกำลังอยากจะทำจู่ๆเมื่อจังหวะดวงดาวมันเอื้อประโยชน์มันก็ผลักดันให้คุณได้เข้าไปทำแล้วก็สำเร็จดีมาก นี่คือชาวลัคนาราศีสิงห์ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นในช่วงเดือนนี้สำหรับคนโสดนะครับมีโอกาสพบรักต่างวัย นะและพบรักแบบปุบปับปุบปับมาชอบกันอยากจะมาใกล้กันคบกันคุยกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยากจะใกล้ชิดกันขึ้นมาซะอย่างนั้น มีความเป็นไปได้สูงมากสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับใครที่ความรักมันจางๆไปก่อนหน้านี้น่าจะกลับมากระปรี้กระเป๋ามากยิ่งขึ้น น่าจะคุยกันรู้เรื่องมากยิ่งขึ้น นะครับน่าจะ happy กันมากยิ่งขึ้นแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าดูในภาพรวมแล้วผมก็เชื่อมั่นว่า ความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือน มกราคม 2567 นะครับจะ happy กว่าช่วงปลายปี 2566 ที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ผมก็อ้างอิงและก็เชื่อตามดาวตรงนี้ที่พยากรณ์ให้กับ FC ทุกท่านนะครับ